สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่ะฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจิก
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้าธันวาคมค่ะ
อื ม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนกรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกบ้าง ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลยค่ะน้องป่องไปโลดอืม
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เดือนนี้เนี่ยนะเราบอกเลยว่าไม่มีอะไรมาฉุดหรือเหนี่ยวรั้งคุณได้เพราะชีวิตคนมันจะดีอ่ะเออดวงมันจะดีอ่ะแล้วที่
อ่า คนมันจะปัง
แน่นอนคือเดือนนี้เราบอกเลยเดือนสุภา
ค่ะ
สุขสมหวังสมบูรณ์แน่นอนสำหรับเดือนนี้เพราะฉะนั้นความสำเร็จมาเต็มแต่คุณเองต้องมีอะไรมีความพยายามมีความขยันและตั้งใจมากที่สุดเลยอืมมาเป็ดหกไม้เท้าค่ะ
เออเออ
ควบม้าเลยค่ะจะไปไหนก็ไปรอดอืม
victory เลยค่ะ victory ค่ะ
ไปให้ไกลด้วยนะอืมแล้วก็มากับหกเหรียญด้วยค่ะ
ค่ะ เออเออ
ดาวศุกร์เนี่ยเด่นมากในเดือนนี้แล้วมิหนำซ้ำเนี่ยหกเหรียญกับหกไม้เท้าบ่งบอกว่าเป็นทั้งผู้ให้และผู้ได้รับเนี่ยเออเพราะฉะนั้นนิยามของคำนี้เป็นทั้งผู้ให้และผู้ได้รับซึ่งหมายถึงว่าคุณเองอาจจะมีการทำอะไรร่วมกับคนอื่นที่เยอะมากขึ้นมีสังคมที่กว้างขึ้นเพราะฉะนั้นตัวคุณเอง
ค่ะ ค่ะ โซเชียลมากขึ้น
แน่นอนต้องเป็นคนที่มีคนรู้จักมากขึ้นภาพโพสต์ภาพลักษณ์ตัวเองหรือแม้แต่ความคิดคำพูดอะไรต่อมีอะไรคุณเองก็ต้องเริ่มซ้อมหน้ากระจกแล้วว่าฉันจะทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยฉันจะต้องเป็นที่หมายตาหมายใจหรือว่าเป็นที่จับจ้องของผู้คนและ
ค่ะ เป็นเป้าสายตาของคนทั่วไป
เออ ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจะต้องดูดีในลักษณะของคุณเองรอยยิ้มหรืออะไรต่างๆการดูดีแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
บางคนหุ่นดีรูปร่างดีรอยยิ้มดีหน้าตาดีหรือบางคนดีจากภายในแววตาเปล่งปลั่งเปล่งประกายคือสามารถแสดงออกได้หมดทุกอย่างอืมแต่บอกเลยว่าพลังงานดีๆในเดือนนี้มีมาเยอะมากๆเลย
ค่ะ
อืมนะคะมาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความสำเร็จในเดือนนี้มาเต็มเลยนะเออบอกเลย The Fool ค่ะ
โอเคค่ะ
มีความสุขล้านลากับเรื่องการงานมากแต่ ติ่งนิดนึงติ่งต้องมาจริงๆค่ะ
ค่ะ
<laughs> ห้าถ้วยค่ะสังเกตไหมว่าใบแรกผมบอกว่าการงานเหรอเดือนนี้เหรอทำอะไรอยู่ตอนนี้จะขายของอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่สบายใจได้เลยนะคือทุกสิ่งทุกอย่างคือดีหมดเลยนะคือมันเหมือนกับว่าคนดวงดีทำอะไรก็ดีเออเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมีจิตใจที่ดีแข็งแรงมากแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทุกอย่างต้องดูดีต้องพร้อมคือคุณต้องพร้อมใช้กับตัวเองตลอดเวลาต้องกระตือรือร้นต้องมีวิชั่นที่ดีด้วยมีความคิดพลังภายในใจที่บ่งบอกว่าเวลาแสดงออกหรือปล่อยพลังออกมามันต้องดีอืมไพ่ใบที่สองก็เตือนเลยนะว่าห้าถ้วยเนี่ย
ค่ะ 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 อืม อ่ะ ค่ะ
ถ้ามัวแต่คิดเสียดายอืมนู่นนี่นั่นโอ้โหมันเสียดายได้ทุกวันน่ะ
เสียดายสิ่งที่มันหายไปแล้วที่มันจบไปแล้ว
เอ อ อืมหรืออะไรต่างๆนะหรือบางสิ่งบางอย่างที่มีเข้ามาเยอะมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหปวดหัว
รับไม่ทัน รับไม่ไหวทำไม่ทัน
เออ บลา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 มาเต็มอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องจัดลำดับจัดเหตุการณ์ให้ได้ต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้เลยนะว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรทำอะไรทำอะไรคือบล็อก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 ไว้เลยอ่ะอืมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะป่องพฤศจิเนี่ยตัวเองอ่ะงานเยอะทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะหมดเหตุการณ์ก็เยอะด้วยแล้วมิหนำซ้ำไม่ค่อยว่างจัดการระเบียบของตัวเองให้ดีมากๆนี่เลยคุณลิต้าก็ต้องจัดการด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาวางแผนตั้งแต่มิถุนาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือต้องเป็นเดือนที่จะต้องไปต่างประเทศแล้ว
เอ
อ่า
ออืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณลิต้าเนี่ยเขาวางแผนตั้งแต่มิถุนาแล้วว่ากรกฎาเขาต้องทำอะไรตรงเนี้ยเราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังกับสถานีโหราศาสตร์ว่าเออเราก็ป่องเหมือนกันเราก็ต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าเดือนหน้าเราจะทำอะไรเราจะนู่นนี่นั่นงานจะได้ไม่สะดุดแล้วก็ทันเวลาพอดี
ค่ะ เพราะช่วงนี้มันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่งั้นเราก็จะเครียดถ้ามันทำไม่ทัน
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีเข้ามาจนจ่ายไม่ทันเลยค่ะ <laughs> นะมาเป็นเก้าถ้วยค่ะมีเข้ามาเยอะจริงๆด้วยค่ะเก้าถ้วยคือมีเข้ามาเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยหลายทางนะแล้วก็รู้สึกว่าแหมอุดมสมบูรณ์ด้วยแล้วมากับสองดาบค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ หลายทาง ค่ะ
จ่ายค่ะคูณสองเนี่ยมาในเรื่องที่เกี่ยวกับรายจ่ายแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าต้องจัดระบบระเบียบในเรื่องการจงการจ่ายบริหารให้ดีนะคือเราจะบอกอย่างนี้ว่าเดือนนี้กรกฎาสุภะความสำเร็จเรื่องงานเมื่อกี้มาหนึ่งและสองเรื่องเงินความสำเร็จมาไหมมาเช่นกันแต่ป่องคุณอย่าใจอ่อนอืมพินิจพิเคราะห์พิจารณาไอ้พอพอทั้งหลายเนี่ยต้องมาใช้แล้วนะคือคุณต้องรู้จักว่าเฮ้ยเงินมาฉันต้องเก็บฉันต้องบริหารฉันต้องจัดการจะสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจะใจอ่อนแบบไปช่วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ช่วยเขาตลอด
เออเดี๋ยวน้ำตาสิเช็ดหัวเข่านะคือบอกไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันเหมือนเราต้องอมไว้แล้วอะต้องงกต้องจัดการ
ค่ะ <laughs> ต้องอมไว้แล้ว
พูดเห็นภาพเลยใช่ไหมคือจะบอกว่าตอนนี้คุณต้องรู้จักแบบเก็บให้มากที่สุดเพื่ออนาคตตัวเราจะได้ลงทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็ไม่เดือดร้อนด้วย
ค่ะ เพราะที่ผ่านมาคนที่ช่วยเราจริงๆก็คือตัวเรานี่แหละ
ใช่คือบอกเลยว่าป่องตอนนี้เงินมาแน่นอน
ค่ะ
ความสำเร็จมาอันดับสองเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยเนาะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ฉัน กดปุ่มสวิตช์ดับไปแล้ว
<laughs>
ความรักนี่ฉันแบบดับเครื่องไปแล้วนะเมื่อกี้นะอืมความรักคูณเป็นพระค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะดับไปแล้วค่ะเมื่อกี้
นิ่งๆค่ะ นิ่ง
ไม่ต้องไปใฝ่หาอะไรเยอะเพราะความรักจะวิ่งเข้ามาเองค่ะมาเป็นเด็กถือถ้วยค่ะ
ๆอือฮึ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนโสดนี่เขาเรียกว่า โสดปังตังมาก่อนตอนนี้นะตังมาอันดับหนึ่งแน่นอนและงานมาแน่นอนทั้งหนึ่งทั้งสองเลยเพราะฉะนั้นความรักเป็นเรื่องที่สามในชีวิตที่ต้องบอกว่าตอนนี้พระหมายถึงคุณรู้สึกว่าตอนนี้การที่เรามีคู่เรากับคู่อาจไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเพราะฉะนั้นการที่เรามีช่องว่างตรงกลางมันดีนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตของเราเขามีชีวิตของเขาเรากับเขาต้องจูนกันแล้วก็ต้องแบบเหมือนมาคู่กันไม่ใช่มาแบบกินเส้นกันมากินใจกันแล้ววันหนึ่งมันก็จะเกิดปัญหาในอนาคตแน่นอนอืม
อ่า ค่ะ อ่า เกาเหลาเกาเหลา
แน่นอนตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับดวงดาวหรือไพ่เองก็บ่งบอกว่าเราทั้งคู่ได้มีทางสายกลางแล้วในตอนนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่มากินใจกันในเรื่องความรู้สึกนึกคิดแล้วเราจะช่วยกันสร้างอนาคตและสำหรับคนมีคู่นะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้อย่าเพิ่งไปคิดลบในเรื่องความรักแต่สำหรับคนโสดตอนนี้บอกแล้วอยู่เฉยๆเดี๋ยวมาเองแล้วมาเยอะด้วย
<laughs> ค่ะ อยู่อย่างมีคุณค่าด้วยนะอยู่อย่างมีคุณค่าด้วยนะอ่า
เออเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาเองแล้วมาแล้วดีด้วยแต่คุณอย่าไปใส่ใจเยอะเพราะตอนนี้สิ่งที่คุณต้องใส่ใจคือเงินและงานคือบอกเลยว่าสุขพะสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์สวยด้วยรวยด้วยเนาะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
เรื่องงาน ค่ะ บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื มบทสรุปคุณเป็นหนึ่งเหรียญค่ะ
เออเออ
เห็นไหมคือเงินน่ะคือมาเต็มเต็มแล้วมาใหญ่ด้วยอืมมาจนคุณเพลียร่างเลยแหละสิบดาบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนี่อืม
งานเยอะ <laughs>
คือเราบอกเลยนะว่าพอแปลเป็นตรงตัวสองใบประกบกันคือเงินใหญ่มากเยอะมากแล้วเหมือนกับโอกาสด้วยอะไรต่อมีอะไรที่รู้สึกว่าฉันต้องก้าวไปข้างหน้ามาพร้อมกับสิบดาบคือสิ่งที่แล้วมาเนี่ยให้มันแล้วไปจากนี้เป็นต้นไปเหมือนคุณจะต้องริเริ่มทำอะไรใหม่เพื่อตัวคุณเองแล้วก็สานต่อไปในอนาคตด้วยอืม
อืม มันเหมือนกับว่าสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหา
อืม
มันถึงเวลาจบถึงเวลาเคลียร์แล้วคุณสามารถเคลียร์ได้
ค่ะ
นะคะเราสองคนก็จะเป็นกำลังใจให้คุณพิจิกนะคะใครยังไม่ได้กด
อืม ค่ะ
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ